ยังมาตายเฮ้ย oh, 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 oh. hey, ทุกคนทึ่งห่างมันเฮ้ย hey, hey, ยังมาตายสบายดีทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับช่องจินซาเล็บจริงกคน,นนี้เาจะพาคนไปมกับรักนูกคนมาลุ้นเบื่องน้ำกันว่ามันจะได้จักตูนนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปวุ่งก,กันเลยโอเคทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งนกันเลยเนาะว่ามันจะได้หรือบอตอนนี้ก็อยู่ในป่าทุกคนลมกันแห้งๆนี่คนป่าก็จะประมาณนี้ทุกคนบนที่เขาไส้ก็อ้าวทุกคนโอ้บ่ถือหลันแต่บ่ถือคือหลันวะ่ะ ບໍ່ຖືກມງບລນິຍງາຈະກ່ອົນດ คือเอามาอะไรเขาจะเก็บสายมันทุกคนวิธีเก็บสายกะมันยากทุกคนเอาไม้มาใส่นี่ทุกคนเนี่ยใส่วันนี้เอาไม้โตเขาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดมาหนาทุกคนใส่ไว้แบบนี้แล้วก็เอาเสื้อพันเสื้อกิลกิลกวลกิลสำหรับผู้ใดที่ยังหือกะเฮ็ดตามได้ทุกคน แล้วกับปอนเขา,ขานี่เลยเนาะปอนเนี่ยัด็ดหมึ่คนเก็บสายมันกะมาณนี้คนเลยนี่วิธีเก็บสายมันกะเทพน,นี้ละเดี๋ยวเราจะไปบอสตอไปกันเลย ทวนเลยอ่อนนี้กะร่มกะแห้งหนาวกะหนาวดได้ยินเสียงร่มยู่ทุกคนเสียงกุกกกุกกเกียวมาลุน้นเมืองนำกันว่ามันจะได้จักตุหรือว่ามันจีบอะไรเลยบอกตอนหื้อนี่ทุกคน วันนี้คือเก่าหมชื้อวันนี้ครับเดี๋ยวเขาจะเก็บสายมันก่อนทวนเฮ็ดคือเก่าเลยทวนเหรอเฮ็ดแบบเก่าเลยมันง่ายดี Vào kia vào đi lời Bài thứ 2, to cả nơi ส่วนมั่นแล้วทุกคนมันก็นจะเปดหน่ๆหนึ่งส่วนมั่นนะงานก็นจะดวกส่วนมั่นก็บม่ค่อยมีหญ้าไปไนส่วนตัวนี้ทนะุกคน

ร้านแบบนี้ก็เป็นทุกคนนี่กินจนเบิดกินจนเบิดแต่บอดชื่อปลาบาเลยโอ้แม่งคนรักเอาไปแล้วไปจักหนูนี่ก็ร้านด้วหนูมากินวัเลยเป็นตัวอยู่นี่กะเหงื่อของมันกะ เดหนูมันไม่ได้หลงังพิสานเลยทุกคนยังเดี๋ยวมันเกา,หล,าขขหลังถูกปะคือคือว่าได้จังแมนจะมีแมน ่เลยทุกคนส่วนมันตอนที่กาค้นหมดแล้วทุกคนตัวนี้แหละของเฮาเองทุกคนในส่วนนี้ข้นหมดแล้วแม่ของเฮาน่ะคือมาหกแท้ Oh. ông à, uhm, uhm, à, vâng. mà hút Như cả nha À mà cả nha Làng như thế xa Chỉ thư chú bố Ừ thú con, con Mà vâng Mà mặn hết เจีด้วยเข่งๆเฮ้ยหนู่มๆเฮ้ยทุกคนทึกงห่างมันเฮ้ยเฮ้ยยังบ่ตายยังบ่ตายทึกเออนี่ทึกขามันทุกคนมันมันยังไม่ได้ตายนี่ว้าเฮ้าคึดว่ะคนตัวมันหลันเมื่อกี้นี้หอยยานเป็นแบบนี้ทุกคนเวลา หนูนี้มันจะสลดได้ในหนึ่งทนไม่ว่ามันจะเอาหางมันตีเกตเลบแต่ก็ให้มันหลันเดี๋ยวค่อยกินเหื่อเห็นบอกแต่ตัวนี้นี่มันนิบหนิ่หางมันแะะ้วก็ทั้งหางทั้งข,า,งขาตัวนี้เลยมันเลยไปบ่ได้แต่ถ้านิบมท่อหางนี่น่าจะไปได้กินเหื่อข้าวแล้วก็ไปนี่เอากะเบื้องไหน่าจะเป็นแบบนั้นนี่เห็นบ่มยังไม่ได้ตายอยู่เด้นี่สลดสลด หนูสมัยนี้ของแท้เดี๋ยวเราจะเอาหนูออกมากันเลยทุกคนเออทุกคนได้แล้วมากได้แล้วหนึ่งตัวทุกคนเนี่ยหนูเล็กน้อย,อยหมูใหญ่นะเดีย๋ยวเาจะพยายามไปหือ้อีกลัางตอไปกันเลยทุกคนวิธีชีวิตของเด็กบ้านนอกทุกคนเลยเป็นแบบนี้แหละ หาเจ้า,ก,ากินค่ำบรรยากาศกลมเย็นทุกคนเลยยอดตะเย็นเลยทั้งหนาวพร้อมมองไหมแกต่ตัต้นไม้กันหมดส่วนส่วนส่วนเป็นต้นกัน làm tôn cả nhà là khả cả thư vị ờ, uh, là khả cả, cả lông còn mặn cả bỏ lại quay lưng bận xe cái với rồi còn này giờ bỏ lại ngang cài cái lép กอนนี้นี่บ่เคยทึ่งเห็นบ่อืมกระแลบมันมืดอ้าวโอ้ยอยากจะยักเบิร์ดลวทุกคนอยากจะยักเบิร์ดลวหากรได้ตัวเดียวนึง เ้าไปเอาอยู่ในอันอีกหลางหนึ่งทุกคนเอามาเบิ่งอยู่ในอีกหลางหนึ่งว่ามันจะสึกหรือบ่อเออเคถึกแล้วทุกคนเฮ้ยว้าวโมเดงตึกจะบล่ะอ้โแกโมแด็งนะเบิดเห็นบ่ นี่ก็คือตัวกระเล่นทุกคนเด้เดี๋ยวจะเก็บเสืศษที่นอกอยู่นาะน้อทุกคนเนาะเดี๋ยวจะออกเก็บเสืศษที่นอก,อออก,อกน,อกนี่ตัวกระเล่นมัดมดแด,ดงหลายพวกอย่างเี้ สิกเก็บเสือกง่ายทุกคนนะโอเคทุกคนตอนนี้ฮอกจะย่างไปมืออีกบอนไหมเลยทุกคนออกมาได้ไก่เติบแล้วตอนนี้ไปฟุตแน้ออยู่ในอยู่ในนี้แล้วทุกคนประมาณสี่ห้าหลังถูก่เอาใส่นะสี่ห้าหลังหกเจ็ดหลังแล้ว น nee, <v> <ier> ี่ก็ส่นมันคือคือการทวนเลยมีตะยากันเบิดทางรถที่เข้ามาเอามันส่วนส่วนนี้ บ่เนี่ยของปลาดนี่นบ่คืออาจจะมืดมืดในห,หนึงทุกคนเลยอืมโดเง คักเท่าไรนุ่นไผ่ทุน่นได้ถามว่ามีไผ่ได้เคยใส่กับรักหนูอยู่ทุกคนทุ่นเคยใส่อยู่แบบนี้นะจุบันทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกระต่อเลยมาได้ทั้งหมดหนึ่งสอหดแล้วทุกคนยังเจ็ดยัเจ็ดยังห้าหัวใส่คู่ชิบสองหลังนี่แหละสองบอล เดีมือจับเลยทุกคนได้สิมีปับเออเออเออเดี๋ยวเดีเจอว่ามืตัวท่านนะนะมันหมายคำว่าแนวไดุ้ดประทือเลย ไยที่เข้ามาเบิ้งก็อย่าลืมดไลค์กดแชร์ให้ในเรื่องทุกคนเด้อเพื่อเป็นกำลังใจนะเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปต่อไปนะแล้วไฟที่อยากให้เฮาเฮ็ดแบบลลก็ลองคอมเมนต์มาเบิ้งถ้าเฮ็ดได้ก็สีเฮ็ดให้เบิ้งถ้าเฮ็ดบ่ได้ก็บ่กเฮ็ดถ้าขอมาแบบใดที่เฮาเ็ดได้เฮาก็จะเฮ็ดทุกคนเนาะ Việc xây xây cặp rắc nụ bò vậy nè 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 đây ก็แลบมันือเป็นแบบนี้วะมือนันคือเอาใบไช่แบบนี้วะลมพัดติวตัวนี้เบิกทรงสิได้อ้าอ้าวมันเบี้ยหลันเลยอ้าวงงว่ะ หลันหยาแพ่แั้นหนูกินอ้าสูมเบงนี่หนูกินแล้วก็ยังโบรานปะปลาแหงอะไรจะพอแล้วก็เหลือแปีนหนูเข้ามากินกันบโบราณน,นี่เหอยด้ะ ไปอีกในสองเออสามสามบ่อนคนอย่าใส่ทั yeah, này, này ้งสามบ่อนนือละสามบ่อนนี้นีน่าจะบัถทึกเพราะว่าเขาคยามแต่ละมือแต่ละมือนี่บ่เคยคือจัเถือบ่มีหวังเลยทุกคนเลยบ่ถึกต่อเองทงเทได้3สามบ่อนนี่นะ บอล้วบอทึกนะทุกคนมานะบอทนะึกนะเดี๋ยวมมทุกคนะกลับมาเดี๋ยวเราจะตั้งกล้องไว้นี่เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปเอายี่ยไหนก็ Xin chào tất cả các bạn, bây giờ tôi đã đến với các bạn Bây giờ các bạn Bây giờ Còn tháo mưa Cái mọi thứ thư Còn heo bất lại, mặn cả Nhờ thì dày cả Hãy ừ. to ไอ้บอนหนึ่งไกลนี่และเอา้าคนอู้ยังบาตายอยู่นี่จับได้เร้ยวยังบ่ตายยังบาตาย,ย,าตายโอ้โโอ้โโอ้โ,อโ,อโอ เห็นบอยเห็นบอยมองมาได้ตายมันนีเฉยวะเฮ้ยมันนี่เผืือมันนี่โอ้ของเท้ของเท้ใหญ่เต้ทุกคนินีขามันอีกเกานินีห,นห่างในทุกคนเลยนี่จะลาดหนูนี่มีแต่อย่าเอาห่างเข้ามาแล้วกัน ให้มันหลนัเสร็จตุน,นิเหนี่เห็นบ่ยังบมตายยังบมตายเดี๋ยวเาราจะเอาเออกมาก่อนเลยเดินเด้อนี่เห็นบ่ทางมันนี่ในนั่นแหละเดี๋ยวจะเอาหนูออกมาก่อนโอเคทุกคนนี่คือแล้วแล้วทุกคนตอนนี้ก็กำลังสิ้กับได้ทั้งหมด3ตัวทุกคนเดียเดี๋ยวเราจะเอาให้เบิรงเดิม ตัวนี้หากระือมุนกนี้นี่นย,ยังบวตายข้าเอาตัวนี้ลางที่สองที่ถึกเนี่ยตัวทึกเนี่ยบอที่สองนี่จะเป็นกระเล่นโมนแมนูตัวนี้อันนี้ลางแรกนี่ข้าเอาคือกันนี่กันทุกคนเนาะซึกหหางมันโอเคทุกคนคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเด้อคนเดิมเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปนะ เพื่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า